เรื่องเสียศูนย์ ในคัมภีร์ธรรมบทเล่าไว้ว่า สามเณรรูปหนึ่งทำหน้าที่จูงหลวงลุงตาบอด เพื่อเดินทางไปยังวัดเชตวันเมืองสาวัตถี เมื่อเดินทางมาถึงกลางป่าใหญ่ระหว่างทาง ได้ยินเสียงเพลงขับของหญิงสาวนางหนึ่งที่ออกจากบ้าน เข้าไปเก็บฟืนในป่า เพราะความไม่ได้ระวังสำรวมระวังใจ พอหูกระทบกับเสียงของหญิงนั้นเข้า ก็เกิดความกำหนัดยินดี ยิ่งพบหน้าก็ยิ่งถูกราคะครอบงำ จนลืมภาวะแห่งตนไปสิ้น ในที่สุดก็เสียศูนย์ กระทำผิดศีล ขาดจากความเป็นสามเณร เพราะเสียงสาวเป็นต้นเหตุ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า อารมณ์ที่มากระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นสิ่งสำคัญนัก เพราะเมื่อกระทบแล้วถ้าใจไม่มั่นคงหนักแน่นพอ ก็จะหวั่นไหว เกิดภาวะที่เรียกว่าเสียศูนย์ คือถ้าเป็นอารมณ์ที่ชอบ ใจก็รู้สึกยินดีเคลิบเคลิ้ม แต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่ไม่ชอบ ใจก็รู้สึกขัดเคือง เกลียดชัง หลังจากนั้นถ้ายังควบคุมไม่ได้ ความชอบหรือความชังก็จะบงการให้คิดผิด พูดผิด ทำผิดต่อไปอีก ผลที่ตามมาก็คือความเดือดร้อนเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ตนเองบ้าง แก่ผู้อื่นบ้าง จึงมองได้อีกแง่หนึ่งว่า ในโอกาสที่ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องสัมผัส และใจคิดนึกเรื่องต่างๆ นั้น คือโอกาสที่ชีวิตกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ดังนั้นท่านจึงสอนให้มีสติคอยสำรวมระวังใจในขณะเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องสัมผัส หรือนึกคิดเรื่องต่างๆ ไม่ให้ความรู้สึกชอบ หรือชังมีอิทธิพลครอบงำ จนนำไปสู่การกระทำที่ผิดพลาด หากใครทำได้อย่างที่ท่านแนะนำไว้ ก็จะเป็นคนแข็งแกร่งหนักแน่น เพราะมีใจที่แน่วแน่ เที่ยงตรง เหมือนตั้งอยู่ในศูนย์ที่พอเหมาะพอดี แต่ถ้าใจเสียศูนย์ก็ยากที่จะเอาชนะปัญหาใหญ่ๆ ได้ เพราะแค่เสียงสาวก็ยังทำให้สามเณรเสียศูนย์ทำผิดศีลมาแล้ว จัดทำโดย กองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ พันโทศรีทัศน์ ดาดง อ่าน